สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสาธิตการเล่นเกมเปิดกล่องนะคะ ซึ่งกิจกรรมการเปิดกล่องวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนดีที่หนูรักนะคะ เป็นการเล่นเกมผ่อนคลายก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะในการเล่นเกมเปิดกล่องกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนกดเข้าลิงก์เกมที่คุณครูได้ส่งให้นะคะ นักเรียนจะมาเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าจอแล้วก็มีชื่อกิจกรรมว่าเปิดกล่องคนดีที่หนูรักนะคะ ให้นักเรียนกดไปที่คำว่าเริ่มนะคะ ตรงลูกศรสีขาวบนพื้นสีฟ้านะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ นักเรียนจะพบว่ามีไพ่ทั้งหมด 8 ใบนะคะ 8 แผ่นนั่นเอง ตามหมายเลขนะคะ ตั้งแต่หมายเลข 1 จนถึงหมายเลข 8 ให้นักเรียนเลือกเปิดไพ่นะคะ เปิดหมายเลขใดก่อนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ เมื่อเลือกเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวลองทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะคุณครูเลือกเปิดหมายเลข 2 ภาพใดหมายถึงลุงนะคะ แล้วก็จะมี ไพ่ที่เป็นตัวเลือกให้ทั้งหมด 4 ใบนะคะ A B C D นะคะคุณครูเลือกนี้เนาะลุงไม่ต้องคิดเยอะนะคะเป็นลุงข้างๆบ้านเรานั่นเองเนาะ นี่นะคะ ถ้าถูกก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นนะคะ แล้วไพ่ใบที่เราเปิดไปแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็ไปทำการเปิดไพ่หมายเลขอื่นๆที่เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูเลือกเปิดหมายเลข 4 ค่ะ ภาพใดหมายถึงปู่ค่ะคุณครูเลือกข้อ A นะคะ แบบนี้นะคะ อีกข้อนึงเนาะอีกข้อนึงเดี๋ยว ข้ออื่นๆนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยได้ ลองเปิดเองนะคะ คุณครูเลือกเปิดหมายเลข 6 แล้วกัน ภาพใดหมายถึงย่า ครูเลือก ไพ่ ที่เป็นตัวดีนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวอีก5แผ่นนะคะ ให้นักเรียนไปเลือกเปิดเองนะคะ เมื่อเปิดครบทุก ใบแล้วนะคะ ก็จะ มี ในส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของให้พิมพ์ชื่อนะคะ ซึ่งชื่อที่พิมพ์จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะนักเรียนอาจจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าเล่นแล้วนะคะ อยากลองฝึกเล่นใหม่ก็สามารถที่จะเล่นได้นะคะ อันนี้เป็นการเล่นเกมก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อผ่อนคลายความเครียดนั่นเองนะคะวันนี้ก็จบคลิปการสาธิตการเล่นเกมเปิดกล่องเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ